สวัสดีค่ะ วันนี้พชร่อนพิบูลโดยหัวหน้าโสรยายอดราช พัฒนาการอำเภอร่อนพิบูลค่ะ มอบหมายให้ดิฉันนางสาวกาญจนาสุขสวัสดิ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ พัฒนากรผู้ประสานงานตำบลควนชุมมาติดตามครัวเรือนสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยในวันนี้เรามาอยู่ที่ครัวเรือนของป้าปุกนะคะ นางสมใจสารพาง ณ บ้านหัวควนหมู่ที่ หกตำบลควนชุมอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยป้าปุกเองได้มีการปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพรบริเวณบ้านมากกว่า สามสิบ ชนิด นอกจากจะได้บริโภคในครัวเรือนแล้วนะคะ ก็ยังมีการแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านนะคะ รวมถึงสามารถที่จะจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนได้ด้วยค่ะ
เจอสมใจ สารพังเจอเล่น ยายปุ๊กอยู่บ้านหัวควร บ้านเลขที่แปดสิบเก้าทับหนึ่งหมู่หกตำบลควนชุม ที่บ้านนั้นมีปลูกผักสมุนไพรเยอะแยะ มีวัวถือวัวก้า ทั่วพลูขมิ้น มีหลายอย่างอย่างสารพัด แต่ยายปุ๊กกันนะไม่ได้กินยาเป็นอาหาร ยายปุ๊กกินผักเป็นยา นี่ที่กำอยู่นี่ก็คือว่าทื่อแกทองขึ้นทองเพอเราอย่าไปพึ่งยาล่วงหมากแรงตับไตเราพังหมด